ฉันมากับมันนึ่งอีกแล้วพวกเธอ ช่องฉันจะมีมันนึ่งอยู่ 8 ล้านคลิป <laughs> ต้นกำเนิดคือชอบกินอยู่แล้วไงพวกเธอ แล้วช่วงนี้สามีฉันก็ดูแลสุขภาพหนักมาก <laughs> มันนึ่งอ่ะไม่เคยขาดตู้เย็นนะพวกเธอ จะซื้อมากะว่านึ่งกินได้ 2-3 วันน่ะ นึ่งเสร็จฉันก็เก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ สามีฉันก็จะห่อไปกินที่ทำงานด้วย กินเหมือนขนมของว่างอะไรประมาณนั้นน่ะพวกเธอ <laughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะสามีฉันน่ะก็จะกินพวกขนมหวานขนมไทยนะพวกเธอ น้ำหนักพุ่งมา 10 โล <laughs> เขาก็เลยกลับมาดูแลตัวเอง แล้วด้วยความงกของฉันอีก ฉันก็เลยผุดเมนูไข่ตุ๋นขึ้นมา <laughs> เพราะถ้าทำเมนูอื่นใช่ไหม มันก็จะได้เปิดแก๊สหลายรอบไงพวกเธอ <laughs> แต่ที่ฉันบอกสามีใช่ไหม ฉันก็บอกว่าเมนูเพื่อสุขภาพ จะได้เน้นโปรตีนไปด้วย <laughs> แต่ที่จริงฉันเสียดายแม้กระทั่งแก๊สที่นึ่งมันนะพวกเธอ <laughs> ไม่หรอก วันที่ฉันนึ่งมันน่ะ ฉันจำได้ว่าฉันมีต้มยำขาหมูแล้วไง มีเมนูน้ำแล้วก็เลยทำเมนูแห้ง นี่ฉันไม่ได้แก้ตัวนะพวกเธอ <laughs> แล้วฉันจะบอกว่าแต่ก่อนลูกฉันไม่กินเลยนะพวกเธอ นึ่งมันน่ะ น้องปื้มน้องปิมไม่เอาเลย พอเห็นพ่อกับแม่กินบ่อยๆ ไม่ใช่กินบ่อยๆ พวกเธอ กินทุกวัน <laughs> ตอนนี้กลายเป็นว่าชอบกินมันนึ่งทั้งบ้านนะ บ้านฉันนะพวกเธอ อาหารสุขภาพฉันเสร็จแล้ว ไปแล้วนะพวกเธอ